ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของสุดท้ายก่อนที่จะนำข้อมูลทุกอย่างไปออกรายงาน นั่นก็คือการทำ Receipt ทางเทรนเนอร์ชอบมากเลยค่ะ การทำ Receipt การออกใบเสร็จก็ความหมายก็คือเราต้องได้รับเงินนะคะ เรามาดูในส่วนของการจัดทำ Receipt นะคะ ก็คือการออกใบเสร็จ เมื่อเราคลิกตรงจุดนี้ขึ้นมา เราจะเห็นได้ว่าก็จะมีปุ่ม Standard ปุ่มฟังก์ชันขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ปุ่มฟังก์ชันตรงจุดนี้ เมื่อเราคลิก New ขึ้นมา สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มนั่นก็คือ Receipt Number นะคะ ตรง Receipt Number เช่นเดิมค่ะ ถ้าเราจะคีย์เป็น manual ก็ได้นะคะ หรือ เราจะติ๊กให้เป็น auto ก็อย่างที่เคยแจ้งนะคะ เราไปเซตตรง config ว่าเราจะจำกัดให้ใช้กี่ digit นะคะ ถ้าเราจะคีย์เป็น manual นะคะ ได้เลยทั้งตัวอักษรแล้วก็ running number เราฟรีให้ สิบหก digit เช่นกันนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของวันที่ วันที่ก็เช่นกันค่ะ ถ้าเราไม่คลิกเลือกนะคะ ระบบก็จะ auto ให้เป็นวันที่ปัจจุบันที่เรานำเข้าข้อมูลค่ะ ในช่องต่อมาจะเห็นเป็นช่องเล็กๆนะคะ ในส่วนของการ settle นะคะ set as settle date นั่นก็คืออ่าถ้าเราติ๊กตรงจุดนี้นะคะ ข้อมูลที่เราดึงมาจาก เอ อาร์ profile หรือหรือเราเลือกที่จะ settle ลูกหนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่เดียวกัน default เดียวกันกับวันที่ในการอออกใบเสร็จรับเงินค่ะ เรามาดูในส่วนของการติ๊กตรงช่อง automatic นะคะ ตัว automatic ตรงนี้ระบบก็จะ running number ให้ตามวันที่ของใบเสร็จ ซึ่งต่อจากหมายเลขของเมื่อวานนะคะสำหรับถ้าสมมุติว่าวันนี้เราทำนะคะ เราก็เมื่อเราล็อกเลขที่ใบเสร็จเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาดูในส่วนของการเลือก เอ อาร์ Profile เอ อาร์ Profile ถ้าเราเลือกเจ้าไหนนะคะ ระบบก็จะดึงข้อมูลของใบแจ้งหนี้ทั้งหมดมาให้เราเลือกชำระนะคะ เราก็ข้ามเข้ามาดูการเลือกชำระใบแจ้งหนี้อย่างนี้นะคะ ก็คือจะโชว์ให้ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นการโชว์ข้อมูลชั่วคราวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอลัมน์แท็บต่อๆมานะคะ จะเป็นการใส่ Account Code Debit Credit นะคะ จะเห็นว่าจะมีช่องให้ใส่ Account Code ของ Gain and Loss ด้วย ตรงนี้ถ้าเราไม่มี Gain and Loss เราก็ไม่ต้องเลือก ระบบก็จะให้เซฟ แต่ถ้าเรามีในส่วนของ Gain and Loss เข้ามาเพิ่มในข้อมูลของช่องด้านขวา ระบบจะบังคับนะคะ ให้คุณต้องใส่ ถ้าไม่ใส่เราจะไม่ให้เซฟนะคะ Part ต่อมาค่ะ ในส่วนของ information เพิ่มเติม นั่นก็คือถ้ากรณีที่ เอ อาร์ ลูกหนี้เจ้านี้นะคะ โปรไฟล์ลูกหนี้เจ้านี้นะคะชำระเป็นเช็ค เราก็ใส่ข้อมูลนะคะ เลือกว่าชำระเป็นเช็ค หรือจะเลือกเป็น transfer สำหรับ type ของ payment นะคะ ที่เราเคยเซตไปแล้วว่าจ่ายเป็น cash จ่ายเป็นเช็ค หรือจะเป็นการโอนเงิน ถ้าใส่เป็นเช็ค เราก็ใส่หมายเลขเช็คเข้าไปเพิ่ม พร้อมกับวันที่หน้าเช็ค แต่ถ้าเป็นการโอนเงิน เราก็มาเลือกในส่วนของวันที่ในการโอนเงินได้เลย แล้วก็ใส่รายละเอียด description ของใบแจ้งหนี้นะคะ ใส่รายละเอียด description ของใบแจ้งหนี้ตรงจุดนี้ เราจะใส่เลยก็ได้ หรือเราจะมาเลือก settle อ่า เอ อาร์ ลูกหนี้ก่อน เพื่อจะนำหมายเลขของ invoice มา fill ในส่วนของข้อมูลรายละเอียดของ description ตรงนี้ก็ได้นะคะ อย่างที่เคยแจ้งนะคะ billing to billing to ตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ตรงด้านขวาจะมีปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเป็น address ไหนที่ใช้ในการออกใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตามที่เราเซตไว้ด้านหน้าโปรไฟล์ค่ะ part ต่อมาค่ะในส่วนของ Tax Invoice ตรงรายการ Tax Invoice เมื่อเราคลิกให้ auto นะคะ ระบบก็จะ refer ไปถึงในส่วนของใบเสร็จรับเงิน ก็จะลิงก์ในข้อมูลอ่า Data เดียวกัน หรือเราจะไม่ให้ไม่ running เป็น auto ก็ได้ในส่วนของใบกำกับภาษีนะคะ เราก็มาคีย์เป็น manual ก็ได้นะคะ ระบบก็รองรับ เสร็จแล้วเราก็มาเซตในส่วนของ tax rate ถ้ากรณีที่มี VAT นะคะ เราก็เซตเป็น tax rate ไว้เลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็คีย์หมายเลขใบเสร็จรับเงินนะคะ อาร์ วี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง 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 สาม นะคะ สมมติว่าเราคีย์เพิ่มนะคะ แล้วก็ blank ตรงส่วนนี้ไว้ ส่วนยอด amount นะคะ จะขึ้นให้อัตโนมัติเมื่อเราเลือกใบแจ้งหนี้เสร็จนะคะ ต่อมาในส่วนของภาษีณที่จ่าย withholding tax นะคะ ถ้าเราคลิก none ระบบจะปิดช่องที่จะ fill in ให้ หรือถ้าเราคลิก add นะคะ ระบบก็จะเปิดช่องรายการให้เรา fill ข้อมูลที่สำคัญที่สัมพันธ์กันนะคะ เช่น account code นะคะ account code ที่จะต้องใส่ department นะคะ แล้วก็ในส่วนของยอดเงินที่จะทำการหักอย่างที่เคยแจ้งนะคะ หนึ่ง เอ อาร์ profile หรือ หนึ่ง เอ อาร์ ลูกหนี้ มีได้หลายใบแจ้งหนี้ มีได้ละมีเยอะนะคะ มีหลายรายการ มีหลาย transaction บางรายการอาจจะจำเป็นจะต้องหักภาษีหน้าที่จ่าย เช่นค่าเช่า หรือค่าบริการนะคะ เราก็หักไปตามเรทของเงื่อนไขสรรพากรตามปกตินะคะ ต่อมานะคะ เรามาคลิกเลือกในส่วนของ การเลือกที่จะชำระนะคะ การเลือกที่จะนำใบแจ้งหนี้ดังกล่าวมา settle เพื่อที่จะออกใบเสร็จนะคะ ถ้ากรณีที่เราเลือกทั้งหมด เราเลือกในส่วนของ Pay All ระบบก็จะเลือกทุกรายการให้ ถ้าไม่เลือกเราก็ cancel all หรือเราจะเลือกแค่รายการเดียวนะคะ เราเอาเมาส์มาคลิกตรงรายการนั้น แล้วก็คลิก select นะคะ ก็จะเลือกให้ในรายการเดียวเท่านั้นนะคะ select ก็คือหนึ่งรายการ แต่ในการ select ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการเลือกทีละรายการ ไม่ใช่เลือกทีทีละใบแจ้งหนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าหนึ่งใบแจ้งหนี้มีหลาย transaction นะคะ ถ้าเราจะเลือกทั้งหมด เราก็คลิกเลือกนะคะ แต่กรณีที่การคลิกเลือกตอนนี้นะคะ มันก็จะเลือกเป็นทั้งก้อนของแต่ละ transaction ถ้าสมมุติว่าในหนึ่งใบแจ้งหนี้ เราชำระไม่หมด เราเลือกแค่สาม transaction นะคะ เราก็สามารถเซฟได้เลยนะคะ เมื่อเราเลือกตรงจุดนี้เราก็เซฟ หรือนะคะ ถ้าเราเลือกสาม transaction เรียบร้อยนะคะ transaction ที่สี่ที่ห้านะคะ เราต้องการชำระเพียงบางส่วน สามารถทำได้โดยการเอาเมาส์มาคลิกตรงช่อง paid นะคะ จะเห็นแถบเมนูขึ้นให้นะคะว่า base amount เท่าไหร่นะคะ base amount ก็คือจำนวนที่รวมหน้า invoice รวมภาษีแล้วนะคะ แล้วก็จะมี unpaid แล้วก็ paid นะคะ เราเอาเมาส์มาคลิกเลือกตรง paid แล้วก็สามารถคีย์จำนวนตัวเลขที่เราต้องการได้เลยนะคะ เจ็ดสามสอง มี หมื่นสามพันเจ็ด หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาท เราจะจ่ายแค่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง หรือเราจะจ่ายแค่ สอง บาทก็ได้นะคะ พอเราคลิกเลือกตรงนี้นะคะระบบนะคะ จะเลือกให้ว่าคุณต้องการจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็จะโชว์ให้ดูในส่วนของรายการที่ยังไม่ชำระเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะคะ จะเห็นได้ว่าในส่วนที่โชว์อยู่ตอนนี้นะคะ ตรงทางเทรนเนอร์เอาเอาเมาส์มาชี้นะคะ แล้วก็เป็นคอลัมน์สีน้ำเงินโชว์ให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ amount และ base amount จะอยู่ที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ ส่วนที่ paid จะอยู่แค่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง และส่วนที่ยังคงค้างชำระอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เพราะฉะนั้นเราก็ยังเป็นหนี้คงค้างเหลืออยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ select ตามข้อมูลที่เราต้องการนะคะ ถ้ากรณีที่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรา select ตรงนี้เป็นรายการ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อมูลตรงนี้นะคะ ดึงมาจาก City Ledger เราไม่ได้เซต แวต ไว้ ข้อมูลก็ไม่ขึ้น แวต ให้ แต่ถ้าเราอาจจะนำมาคำนวณเป็น แวต rate นะคะ เราก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ rate ของภาษี แล้วก็ enter นะคะ ระบบก็จะขึ้นให้ปกติ ถ้ากรณีที่ คำนวณแล้วนะคะ ตัวยอดภาษีไม่ตรง แก้ไขได้ไหมนะคะ แก้ไขได้นะคะ ตรงจุดนี้ด้านข้างจะมีในส่วนของ override นะคะ เราคลิกตรงนี้ เราก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะ เราต้องการให้เป็นภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่คะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า อ่ะ สามสิบห้า บาทนะคะ แค่นี้ แล้วเราก็เซฟนะคะ ตรงข้อมูลการเซฟตรงนี้ ถ้ากรณีที่เรามีรายการที่ชำระมากกว่า จะเห็นได้ว่าด้านข้างขวามือนะคะ currency rate หรืออัตราแลกเปลี่ยน ถ้าเราเป็นไทยบาทก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงข้อมูล แต่ถ้ากรณีที่เราเป็น ยู เอส นะคะ ก็จะเกิด gain and loss ตรงช่องรายการนี้นะคะ ว่าเราขาดทุนหรือได้กำไรเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ารายการที่เราเลือกไม่เท่ากับเงินที่เรารับมานะคะ เช่นเรารับมาจากลูกหนี้รายนี้นะคะ เป็นมูลค่า ห้าหมื่น จากที่เราเลือกมานะคะ ข้อมูลนะคะ ที่เราเลือกมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะเป็น available credit ให้ทันทีในส่วนที่เกินมาจากยอดที่เราเลือกชำระตรงจุดนี้นะคะ เมื่อเราเมื่อเราเซฟนะคะ ข้อมูลของ available credit ก็จะยังโชว์อยู่นะคะ invalid code เดี๋ยวนะ ลืมใส่ผังบัญชีนะคะ เทรนเนอร์ก็เทรนไปงงไป เราจะเป็นการยังไงดี เงินเข้าบัญชีเลยค่ะนะคะ เราก็เซฟเสร็จแล้ว ข้อมูลที่ได้นะคะ ก็จะไปโชว์ในจุดนี้ ข้อมูลที่โชว์ในจุดนี้นะคะ สิ่งที่ จะต้องใส่ต่อมาก็คือ ข้อมูลของ อ รายละเอียด จะใส่ไหม ถ้าใส่รายละเอียดเพื่อให้ดูข้อมูลที่สวยงามนะคะ เรามาดูกันสมมติว่าเราเซฟแล้ว นี่ค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะโชว์เป็น City Ledger ให้นะคะ แต่จะไม่บอก detail ว่า City Ledger นี้มาจากไหนยังไงของใครนะคะ ถ้าเราใส่ เรา edit แล้วก็เพิ่มข้อมูลเป็นเรียกเก็บค่าห้องหรือเป็นการ adjust นะคะ เป็นรายการ ปรับปรุงนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลเพิ่มเข้าไปนะคะ ใน หัวข้อก็จะโชว์ให้ว่าเป็นรายการปรับปรุงเพิ่มเข้ามานะคะ เสร็จแล้วนะคะในส่วนของการทำ ใบเสร็จรับเงิน นะคะ